สวัสดีครับกลับเข้ามา COOKKIMAO นะผมวันนี้ก็จะมาทำเมนูคั่วกลิ้งเนื้อสับครับผมโอ้โหบอกเลย กับแกล้มชั้นดี <laughs> ง่ายมากพริกแกงใต้ นะ คุณถามว่าเลือกไง ไปตลาดอะผมบอกเลย <laughs> เอาพริกแกงใต้ สีก็จะไม่เหมือนคนอื่นแล้วมาใส่ขมิ้นสีก็จะออกแบบเหลืองๆหน่อยอะไรเงี้ย เนื้อสับแน่นอนผมใช้โคขุนนะอย่างดีแล้วก็กระเทียมพริกขี้หนูเอาไว้โรยหน้าแล้วก็ ใบมะกรูดซอยใช้แค่นี้แหละ ความจริงต้องใช้พริกชี้ฟ้า อ่ะเสียงดังหน่อยรถมา <laughs> ความจริงต้องใช้พริกชี้ฟ้าด้วยแต่ว่าไม่มี <laughs> ไม่ได้เตรียมตัวเลย <laughs> มาครับผัดเลยง่ายมากเมนูนี้ผมบอกเลยเทน้ำมันออกเหมือนเดิม แต่คั่วกลิ้งนะผมว่าคุณไม่ต้องใช้เลย ไม่ต้องใช้น้ำมันเลยผมอยากให้มันแห้งไง ผมใส่ไป ประมาณช้อนช้อนโต๊ะนึงอะ กว่าๆได้ อันนี้เนื้อบดประมาณสองร้อยกรัมนะ ก็เหมือนเดิม สองร้อยกรัมนี่คุณชั่งสองร้อยกรัมนะคุณไม่ใช่หยิบมาทีละกรัมเนื้อบดสองร้อยกรัมกินกันไม่หมดนะ <laughs> มุกซ้ำเล่นเรื่อยๆ <laughs> เผื่อคนไม่ได้ดูเทปก่อนๆไง <laughs> นี่ครับคุณก็ เขาเรียกว่าบี้พริกแกงก่อน ให้มันเขาเรียกว่าให้มันสุก ก็ เสียงดังไว้ก่อน <laughs> อร่อยเปล่าไม่รู้ ขอพริกแกงเริ่มสุกดีแล้วปุ๊บ ผมก็ใส่เนื้อสัตว์เลย เอาไปบี้กับพริกแกงเลยอ่ะ เดี๋ยวตัวเนื้อสัตว์อ่ะจะมีน้ำออกมาเอง คุณไม่ต้องใส่น้ำมาหรอก ใช้ไฟกลางๆนะ ถามว่าเทคนิคมีไหม ไม่มี <laughs> ไม่ใช่เนี่ยพอเนื้อกับเนื้อเป็นเริ่มเป็นเขาเรียกว่าเริ่มเป็นเนื้อเดียวกันแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเราเราจะคั่วมันนะทีเนี้ย นะ เฮ้ยหกหมด <laughs> เราจะคั่วมันแล้ว เนี่ยเห็นไหมเริ่มแห้งแล้ว อ่า หอมมากตอนนี้คืออยากได้กลิ่นถ้าอยากให้คุณได้กลิ่นมากเลย หอมมากๆเลยตอนเนี้ย เนี่ยกลิ่นตัวผมเนี่ยผมซื้อน้ำหอมมาใหม่ <laughs> คั่วกลิ้ง นี่ครับ เห็นไหมเริ่มแห้งแล้ว คุณก็นาบกระทะไปก่อนให้มันแห้งๆ ทำไมถึงเรียกคั่วกลิ้ง ไม่รู้ <laughs> ใครรู้บอกหน่อยนะ <laughs> ไม่ใช่คนใต้แท้ไงแม่เป็นคนใต้ก็จริงแต่ว่าไม่รู้จริงคั่วกลิ้งมาจากอะไรอะไรเงี้ยผมอยากรู้เหมือนกันนะ ใครรู้เม้นต์มาบอกหน่อยนะครับ <laughs> เป็นไงล่ะ educate ก็ไม่มีความรู้ไม่มีถามถามแฟนเพจอีก <laughs> พอเริ่มสุก ใช่พอพื้นหันแล้วก็สุกไหมไม่ใช่พอเริ่มเนื้อสับมันสุกใช่ไหม ปรุงรสง่ายมากเพราะอะไรนี่ ซอสผักอเนกประสงค์ <laughs> ขายของทุกคลิปแต่อันนี้ไม่ได้ขายเลยนะหมายถึงว่าแจกสูตรไปแล้ว ใส่ช้อนเดียวพอ อ่าช้อนเดียวพอ เห็นนะประมาณช้อนโต๊ะหนึ่ง ใส่น้ำปลานิดนึง อาหารใต้ขายไม่ได้นะน้ำปลาเนี่ย คนตายอ่ะ <laughs> เนี่ยประมาณเนี้ย ปลายช้อนพอ เพราะอะไรพริกแกงส่วนใหญ่อ่ะจะใส่เกลือมาอยู่แล้วเพราะนั้นคุณอย่าไปใส่น้ำปลาเยอะ คุณลองชิมก่อนแล้วกันนะแต่นี้ผมเคยผัดแล้วก็เลยรู้ละ ฝาเขียวนิดนึง เพิ่มความหอม ขาดไม่ได้ <laughs> ชูรส <laughs> นิดนึงนิดนึง เนี่ยวันเนี้ย พริกเนื้อมันเยอะ <laughs> เอานิดนึงปลายช้อนปลายช้อน ความเผ็ดร้อนเพิ่มขึ้นอีกจากพริกไทย โอเค ประมาณนี้ แค่นี้ง่ายมากปรุงรส คุณก็คั่วไปให้มันแห้งเลย คั่วไปเรื่อย คั่วไป โรยหน้าอีกเพิ่ม ใส่นิดนึงก่อนตอนนี้ โอเค แล้วถ้าคุณอยาก texture นะ กินแล้วกึดๆอะไรเงี้ยคุณใส่พริกขี้หนูไปเอ้ยไม่ใช่กระเทียม <laughs> โอ้โหกูไปแล้ว ใส่กระเทียมไปหน่อย เวลาคุณกินจะได้แบบมีแบบ texture กึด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 นะ พริกขี้หนูส่วนนิดนึง อ่ะโอ้ยปกติเขาไม่ใส่กันนะ แต่สายมันเมาอย่างเรา นิดนึงนิดนึงไปครับ อันนี้ผมปิดไฟแล้วนะผมบอกก่อนนะ โอเค กึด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 เรียบร้อยมาเดี๋ยวจัดจานกัน นี่โอ้ยนี่โรยใบมะกรูดกับพริกขี้หนูไป <laughs> ดูพริกดิ เยอะกว่าเนื้อแล้ว <laughs> คั่วกลิ้งเนี่ยตอนแรกนี่ตอนแรกมาทำนะกะว่าจะแบบว่าเอ้ยคั่วกลิ้งไงคั่วเสร็จแล้วจะกลิ้งลง <laughs> มุกลงทุนไป <laughs> เดี๋ยวจะตัวเลอะไง มาครับน่ากินมากแห้งๆเลยนะ เดี๋ยวกินแบบปกติก่อนอะชิมแบบปกติก่อน อือหือ ดูดิพริกเน้นๆ ที่ตักชามไม่ใช่อะไรนะ รอมอไซค์ไป <laughs> เสียงดังเหมือนเดิมแต่ขออนุญาตไม่กินเปล่าๆนะเพราะว่าพริกแกงของภาคใต้อะมันก็เค็มอยู่แล้ว เดี๋ยวมาเจอเผ็ดๆอีกขออนุญาตกินกับข้าวแล้วกัน โอ้โหดูดิ แห้งๆเลยนะดูดิ น่ากินมาก ดูครับ ไปครับ อื้อหือ อร่อยมาก <laughs> อวยตัวเอง หอมมาก คือกลิ่นแรกมาแน่นอนต้องเป็นพริกแกงอยู่แล้วพริกแกงใต้นี่คือมันหอมขมิ้น เผ็ด เนื้อก็คือนุ่มๆพริกขี้หนูสวนอีกโอ้โห อร่อยจริง ไม่โกหกอะเนี่ย <laughs> แต่เราจะกินแบบกินแบบเกาหลีนี่เป็นไง ไม่เกาหลีหรอกเมี่ยงแบบเมี่ยงคนไทยอะไรเงี้ยลองดูได้ไหม นี่นะเอานี่มา เอาข้าวนิดนึง เห็นเกาหลีชอบทำกันอะใส่ข้าว แต่ของเขาข้าวญี่ปุ่นไงของเราเนี่ยข้าวหอมนี่แหละ <laughs> นี่ครับ ใส่ไปเลย นี่ พริกขี้หนูอีก ตายแล้วกูชีวิต ถึงกับชีวิตผมบอกเลย กากหมูกากหมู เพิ่มเพิ่มเพิ่ม texture ความ crispy ไง อีกอันหนึ่ง <laughs> เด็กอ้วน <laughs> เฮ้ยใบเตยไม่เอา <laughs> นี่ครับห่อห่อห่อ ทำใหญ่ๆ <laughs> ได้ texture ทุกอย่างเลย แต่ตอนนี้ พริกแกงก็ร้อนมาก พริกขี้หนูก็หนักเลยทีนี้ <laughs> แต่กินกับข้าวเปล่าอร่อยกว่า <laughs> อย่าไปกินเลยเมี่ยงเนี้ย <laughs> โคตรเลียว <laughs> ไม่ไหวแล้วตอนแรกจะชิมให้ดูอีกคำหนึ่งแต่ตอนนี้คือ ขึ้นมานี่ <laughs> เผ็ดจริงพริกขี้หนูก็เผ็ดพริกแกงใต้ก็เผ็ดเผ็ดไปหมดตอนนี้ ขออนุญาตเลยแล้วกัน อย่าแผ่ว ชื่นใจจริงๆ โอ้โหไม่ไหว พริกมันตี <laughs> โอ้โหพริกตีจริงเผ็ดมาก เมนูนี้เผ็ดที่สุดแล้วตั้งแต่ถ่ายคลิปมาโอ้โห ทำได้ดีครับทำได้มานี่ ไม่มีขาย <laughs> ขี้เกียจคั่วกว่าจะแห้ง <laughs> ช้าไงยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเจอครับ